Hi สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีสวัสดีนะคะ ตอนนี้กับแม่มดข้าวปุ้นคนสวยคนน่ารักนั่นเองนะคะ มากับ Pick a card ในหัวข้อที่ว่า เขาคนนั้น เขาคนนั้น คนนั้น คนนั้น ที่คุณคิดถึงนึกถึงเขาคิดและรู้สึกยังไงกับเพื่อนๆที่น่ารักของแม่มดคะกติกามีอยู่ว่าคุณและเขาจะต้องมีกันและกันอยู่ในชีวิตนะคะ ไม่ใช่มาถามถึงดาราที่คุณชื่นชอบคุณรู้จักเขาฝ่ายเดียว นี่คงไม่ใช่ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะคะเพื่อนๆคะเราต้องอยู่บนโลกแห่งความเป็นจริงด้วย เช่นเดียวกันนะ ถ้าชอบการอ่านไพ่การดูดวงของแม่มดข้าวปุ้นสามารถทำบุญค่าครูกับแม่มดข้าวปุ้นได้5บาท10บาทนะคะหรือทำบุญด้วยการกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดแชร์อย่าลืมคอมเมนต์น่ารักน่ารักเป็นเพื่อนกันนะคะ และคอมเมนต์สุภาพสุภาพด้วยนะคะ เพราะว่าแม่มดตามอ่านทุกๆคอมเมนต์เลย มีเพื่อนทั้งหมด3กอง กองที่1 9ดาบ กองที่2 4เหรียญนะคะ แล้วก็กองที่3 10ไม้ ได้สำรับแม่มดเป็น9ไม้นั่นเองนะคะ คนกองที่1 9ดาบ กองที่2 4เหรียญ กองที่3 10ไม้นะคะ เพื่อนๆเลือกภาพที่สุดดึงดูดสายตา ดึงดูดสายตา เลือกภาพที่ชอบเลยนะคะ คิดถึงใบหน้าของเขา คิดถึงน้ำเสียงของเขานะคะ เลือกได้แล้วคนกองที่1 คนกองที่1 9ดาบ หิวน้ำจังเลย คนกองที่1 9ดาบ ช่วงนี้คุณน่าจะมีเรื่องวิตกกังวลนะคะในชีวิตนะ มีเรื่องเครียด มีปัญหาหลาย ๆ อย่างที่คุณต้องคิดที่ต้องแก้ไขนะคะ ปัญหาหลาย ๆ อย่างกำลังรุมเร้าคุณอยู่ทั้ง เกี่ยวกับการงาน การเงิน หรือว่าความสัมพันธ์ หรือว่าผู้คน หรือว่าคนในครอบครัวนะคะ หรือว่าภาระที่คุณต้องแบกรับนะคะ ในช่วงเวลานี้ตอนนี้นะคะ บางทีคุณจะฝันร้ายด้วยนะ ช่วงนี้คุณอาจจะฝันร้าย แล้วก็อาจจะนอนไม่ค่อยหลับนะคะ หรือบางทีก็หลับหลับตื่นตื่นนะคะ แล้วก็มีสภาวะของ จะบอกว่าซึมเศร้า มันก็เป็นบางคนค่ะ บางคนก็มีสภาวะของความซึมเศร้า หรืออารมณ์มันสวิงนะคะ ขึ้นขึ้นลงลงนะคะบางคนก็อาจจะอยู่ในช่วงของรอบเดือน หรือก่อนที่จะมีรอบเดือนเนาะผู้หญิงเนาะ เพราะว่าอารมณ์ก็จะไม่ค่อยคงที่คงวาสักเท่าไหร่นะคะ รู้สึกบางทีก็มีความรู้สึกน้อยน้อยเนื้อต่ำใจ มีความคิดแบบ รู้สึกไม่ค่อยดีกับตัวเอง หรือบางทีก็รู้สึกไม่ค่อยดีกับคนอื่น หรือใครทำอะไรให้ก็รู้สึกน้อยใจง่าย ขี้ใจน้อยนะคะ ช่วงเวลานี้นะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะคะ เรื่องของอารมณ์อ่ะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะคะ มันเกิดขึ้นได้ มันก็ดับได้นะเพื่อนๆ อ่ะ มาถามถึงเขาคนนั้นนะ เขาคนนั้นคิดแล้วสิ่งเป็นเพื่อนที่น่ารักของแม่มด สาธุสาธุสาธุด้วยบุญบารมีของข้าพเจ้ามิสาประยุงและบุญบารมีของเพื่อนและบุญบารมีของเขาคนนั้นนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าขาเขาคนนั้นคิดรู้สึกอย่างไรเป็นเพื่อนที่น่ารักของแม่มดคะ7ดาบ10เหรียญ Temperance 8ถ้วย ใต้สำรับ Hermit นะคะ คุณดูมีอะไรลับลมคมในที่ไม่ได้พูดตรงๆกับเขา มีบางอย่างที่คุณคิด คุณทำแล้วก็ไม่ได้พูดคุยกับเขา ตอนนี้เหมือนเขาส่องคุณอยู่นะคะ เขาส่องคุณ เขาสนใจในตัวคุณนะ คนคนนี้ที่คุณมาถามถึงนึกถึงเนี่ย หรือไม่ก็ตัวคุณนะคะ บางคนมี แฟนอยู่แล้ว มีสามี มีภรรยาอยู่แล้วนะคะ เป็นคนไม่โสด ไม่คุณกับเขาที่ไม่โสด มีครอบครัวอยู่แล้ว มีคนรักของตัวเองอยู่แล้ว สลับ energy สลับพลังงานเอาแล้วกันนะคะ สำหรับความรู้สึกของเขาตอนนี้ที่มีต่อคุณเหรอ มันเหมือนความสัมพันธ์แบบแล้วก็ปิดแล้วก็เปิด เดี๋ยวก็เจอกันบ้าง ไม่ได้เจอกันบ้าง เดี๋ยวก็ออกจากความสัมพันธ์ เดี๋ยวก็เข้ามาในความสัมพันธ์ พอเจอกันก็รู้สึกดี แต่พออยู่ห่างกันก็บางทีก็แบบ แอบคิดไปเอง นึกไปเองว่าแบบเขาคุยกับคนอื่นหรือเปล่า เขามีคนอื่นหรือเปล่า ทั้งเป็นพลังงานของเขานะคะ และอาจจะเป็นพลังงานของคุณด้วยเช่นเดียวกันนะ มันเหมือนต่างคนก็ต่างยังเอาความรู้สึก ออกจากกันไม่ได้ ยังคิดถึงกันนะคะ เอากันออกจากหัวไม่ได้ ยังนึกถึงกัน ยังอยากกลับเข้ามาในชีวิตของกันและกัน แต่ว่าช่วงนี้คุณกับเขาน่าจะไม่ค่อยได้เจอกัน น่าจะไม่ค่อยได้เจอกันเลยแหละ นะคะ เขาอะคิดว่าตอนนี้คุณน่าจะมีความสัมพันธ์ใหม่ๆ หรือกำลังพูดคุย หรือก็ยัง อยู่ในความสัมพันธ์ใหม่ๆ กับใครบางคน นี่คือความรู้สึกของเขา หรือไม่คุณก็อยู่กับคนของคุณนั่นแหละ เขารู้สึกว่าเขาไม่ค่อยได้รู้เรื่องราวของคุณสักเท่าไหร่นะคะ คุณน่าจะไม่ค่อยได้เปิดเผย ทุกๆด้านที่เขาได้รู้หรือคุยกันน้อยมากๆ สำหรับคนกองที่หนึ่งคือการติดต่อสื่อสารกันน้อยมากๆนะคะ ส่วนมากคุยทางจิตเนาะ คิดเอาเองเออเอง คุยทางจิตนะคะ ใช้จิตสื่อสารพยายาม ส่งกระแสจิตว่าคิดถึงเธอ คิดถึงจังเลย เธอก็ต้องคิดถึงฉันสิ ทำไมฉันต้องคิดถึงเธอขนาดนี้ บางคนอ่ะฝันถึงกันด้วยนะ เป็นพลังงานของคนที่แบบบางทีตอนกลางคืนอ่ะชอบฝันถึงกันนะคะ บางคนก็อาจจะฝันกลางวัน ฝันกลางวันก็คือการจินตนาการ เพ้อฝันนึกถึงพลังงานดีๆ นึกถึงสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นร่วมกัน หรือบางทีก็คิดในทางไม่ดีด้วยบ้างก็มีนะคะ แต่หลักๆเลยอ่ะ ที่เขารู้สึกกับคุณตอนเนี้ย เวลาเนี้ย เขารู้สึกว่าเขาก็รู้สึกผูกพันกับคุณนะ ยังอยากกลับเข้ามาในชีวิตของคุณแม้ตอนนี้จะหันหลังออกจากกัน แต่เขาก็ยังตัดจิตตัดใจยัง ปล่อยวางเรื่องคุณไม่ได้ ยังสนใจในตัวคุณ ยังอยากศึกษาคุณ ยังอยากส่องคุณ ยังอยากรู้ว่าตอนนี้คุณทำอะไรไปไหนอยู่กับใคร คุณมีคนอื่นแล้วหรือยัง ตอนนี้คุณเป็นยังไงบ้าง สบายดีไหม ไม่ค่อยได้เจอกันเลย อยากเจอจัง เนี่ยมันเป็น energy ของประมาณแบบ ก็ยังคิดวนๆอยู่กับเรื่องของคุณนะคะ บางทีก็คิดแทนคุณได้ว่าตอนนี้คุณรู้สึกยังไงกับเขานะ คุณยังมีใจเขาหรือเปล่า คุณชอบเขาหรือเปล่านะ หรือว่าจริงๆแล้วคุณไปเปิดโอกาสให้คนอื่นแล้ว อะไรแบบนี้ค่ะ นี่คือความรู้สึกของเขา เขาเดาความรู้สึกของคุณไม่ออกนะคะ ว่าจริงๆแล้วตอนนี้คุณอะ ยังอยากมีเขาในชีวิตไหมหรือว่าคุณไม่ได้ต้องการเขาแล้วในเวลานี้ตอนนี้ นะคะเพื่อนๆค่ะสำหรับคนกองที่1ประมาณนี้แล้วกันนะคะเป็นคลิปสั้นๆนะเป็นแรนดอมแบบไม่ใช่เป็น pick a card แบบสั้นๆแล้วกัน อ่ะไปต่อที่คนกองที่2ค่ะบ๊ายบาย คนกองที่2สี่เหรียญนะคะคนกองที่2สี่เหรียญนะ เป็นคน คุณเนี่ยช่วงนี้เวลาเนี้ย กำลังเก็บหอมรอมริบเก็บออมเก็บเนื้อเก็บตัว ไม่ค่อยอยากไปไหนเหรอคะเพื่อนๆคนกองที่2คือช่วงนี้ไม่ค่อยอยากไปไหนไม่อยากสุงสิงกับใครเก็บเนื้อเก็บตัวเก็บจิตเก็บใจเก็บพลังงานของตัวเองพยายามมาโฟกัสตัวเองสนใจตัวเองในเวลาเนี้ยบางคนก็กำลังมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะก็เลยแบบว่าถ้าต้องออกไปข้างนอกอ่ะมันก็คือมันต้องใช้จ่ายเยอะ ไม่แปลกที่มันจะขึ้นว่ามีปัญหาเรื่องการเงินก็เพราะว่าเนี่ยมันใกล้สิ้นเดือนแล้ว รายจ่ายมันก็เยอะนะคะบางคนก็ รายจ่ายมันเกินกับรายรับก็ต้องเอาเงิน ขวัญถุง คลังสมบัตินะคะก็ดึงเงินสะสมเก่าเอามาโปะในเดือนนี้เช่นเดียวกันในเดือนหน้าที่จะถึงนี้นะคะอ่าฮะช่วงนี้เหมือนคุณอะกำลังเป็นกังวลเกี่ยวกับการเงินของคุณหรือความมั่นคงในตัวของคุณนะคะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าคุณอะแค่แอบรักแอบชอบใครบางคนคนที่คุณมาถามถึงนึกถึงเนี่ยน่าจะเป็นคนที่คุณอะแอบรักแอบชอบเขาแอบรู้สึกดีกับเขาแต่คุณยังไม่ได้เปิดเผยความรู้สึกให้เขาได้รับรู้คุณยังไม่ได้บอกเขาคุณยังไม่เคยแสดงออกมากว่าแบบมีใจหรือว่าอะไรเป็นความรู้สึกที่กำลังเก็บซ่อนอยู่นะคะ ยังไม่อยากให้เขารับรู้และเขาหลักคิดแล้วรู้สึกยังไงเป็นเพื่อนที่น่ารักตอนนี้เวลานี้สาธุสาธุสาธุด้วยบุญบารมีของข้าพเจ้าพระที่สาปยวงศ์และบุญบารมีของเพื่อนและบุญบารมีของเขาคนนั้นนะคะเขาคนนั้นคิดแล้วรู้สึกยังไงเป็นเพื่อนที่น่ารักของแม่มดค่ะ อัศวินถือไม้เท้า The Wheel of Fortune 1 ไม้ คิงถือเหรียญใต้สำรับ ควีนถือไม้ คุณแก่เขาเนี่ยเป็นพลังงาน คนหนึ่งเป็นเด็กอะ คนหนึ่งมีความมั่นคงแล้วอะในหน้าที่การงาน จริงๆมันก็มั่นคงได้ทั้งสองฝ่ายนั่นแหละนะ แต่เขาก็รู้สึกว่า พลังงานในตัวตนของเขาเนี่ยเขาดูแบบ ดูมีเสน่ห์เขาคนนั้นเป็นคนที่มีเสน่ห์มาก คนเข้าหาเขาเยอะ แล้วเขาก็ดูลึกลับด้วยนะคะ ทั้งในสายตาคุณและคนรอบข้างที่มองมาที่ตัวเขาเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ คนเข้าหาเขาเยอะนะคะ คนคนนี้นะ คนที่คุณมาถามถึงนึกถึงอะนะ คนที่คุณมาแอบชอบเนี่ยแหละ เพราะมันเป็นพลังงานของ คุณอะแอบชอบเขา คุณอะ อยากจีบเขา อยากเข้าหาเขา อยากอยู่ใกล้เขา อยาก take action แต่มันก็แค่ต้องรอจังหวะ รอเวลา รอโอกาสดีๆ ที่จะได้สานความสัมพันธ์ หรือได้เดินหน้ากันต่อ หรือได้พูดคุยกันนะคะอะ ความรู้สึกของเขาล่ะ เขาก็รู้สึกว่าคุณกับเขา น่าจะมีความแตกต่างทางด้านอายุนะ แต่เขาไม่เคยมองว่าคุณอะดูแตกต่างจากเขา เขาก็มองคุณใน ในเท่าๆกันในเวลานี้เขารู้สึกว่าพลังงานฝั่งเขาตอนนี้มันเหมือนมีคนสองคนเข้ามาในชีวิตของเขาหนึ่งคือคุณสองมันมีอีกคนคนหนึ่งที่น่าจะเป็นรุ่นราวคราวเดียวกันแล้วก็มีหน้าที่การงานที่ดี เท่ากันกับเขานะคะมีความมั่นคงในตัวเองอ่ะเป็นผู้ใหญ่กว่าอาจจะเป็นผู้ใหญ่กว่าเขาหรือเป็น หรือหน้าที่การงานมันพอๆกันอ่ะ หน้าตาทางสังคมก็พอๆกันกับเขาคนนั้นนะคะ ที่เข้ามาในชีวิตเขาในเวลานี้ตอนนี้นะมันเหมือนมีสองคนที่เข้ามาในชีวิตของเขาตอนนี้ มันเหมือนคุณกับเขาอะอยู่ห่างไกลกัน ส่วนอีกคนน่ะอยู่ไม่ไกลจากเขาอะคือมันมีโอกาสได้พบได้เจอกันได้มี passion ต่อกันได้พูดคุยกันหรือว่าอะไรเหมือนตอนนี้คุณกำลังมีคู่แข่งนะคะเพื่อนๆก็จะต้อง แสดงออกนิดนึงนะคะอาจจะต้องทำให้ความบังเอิญมันเกิดขึ้นด้วย ตัวของเราด้วยมือของเราบ้างนะคะเพื่อนๆค่ะไม่งั้นอาจจะสูญเสียคนคนนี้ไปนะเพราะพลังงานของเขาตอนนี้มันมีเสน่ห์มากมันมีแรงดึงดูดมากๆดึงดูดใครหลายๆคนเข้ามาในตัวเขามากๆในเวลานี้นะคะออร่าเขากำลังจับนะ ดวงความรักเหมือนแบบตัวเขากำลังเนื้อหอมอะเพื่อนๆ เขาคิดแล้วรู้สึกยังไงคุณเหรอเขาก็มองว่าคุณก็แตกต่างจากเขานะคุณน่าจะเด็กกว่าเขาหรือว่าหน้าที่การงานคุณก็ยังเด็กกว่าเขาหรือว่า มีฐานะที่ ด้อยกว่าเขา แม่มดใช้คำไม่ดีหรือเปล่า คุณอาจจะเป็นลูกน้องเขาหรือทำตำแหน่งที่เป็น ลงมานั่นเองนะคะ เขาก็มองว่าคุณอ่ะก็เป็นคนที่แบบว่ามีไฟนะมี energy มีไฟหรือเป็นคนที่แบบมี passion ในตัวเองทำงานเก่งเป็นคนที่ขยันแล้วเป็นคนที่ คนคนนี้เป็นคนที่มี sense นะเขารู้สึกว่าคนคนนี้ที่คุณมาถามถึงเป็นคนที่มี sense เขาก็รู้สึกกับคุณว่าคุณกับเขาเนี่ยไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่ได้มาพบมาเจอกันนะคะมันก็เหมือนแบบโชคชะตาฟ้าลิขิตหรือว่า อะไรบางอย่างที่เข้ามาใน คุณเป็นอะไรบางอย่างที่เข้ามาในชีวิตของเขา มันเหมือนเกี่ยวกับหน้าที่การงานเพื่อน มันเหมือนเกี่ยวกับหน้าที่การงาน passion ของความรักหรือความรู้สึกมันยังไม่ได้มี energy แบบนั้นมันมี energy แค่แบบ พูดคุยกันบ้าง พบเจอกันบ้าง นะคะเพราะว่าเหมือนตอนนี้เหมือนมันมีใครบางคนที่เข้ามา ในชีวิตของเขาที่เขาเอาดึงความสนใจจากตัวคุณอะมาอยู่กับคนคนนี้มากกว่า เขาก็มองว่าอ่ะคุณก็อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานเป็นน้องที่ทำงานหรือคนที่รู้จักที่ก็รู้จักกัน นะคะมี passion เกี่ยวกับเรื่องงานหรือว่ามีอะไรบางอย่างที่จะต้องพูดคุยกันพบเจอกันบ้างนั่นเองค่ะก็เหมือนโชคชะตาที่ดึงดูดให้คุณกับเขามาพบมาเจอกันมีโอกาสได้รู้จักกันมีโอกาสได้ทำงานร่วมกัน เหมือนเขาไม่ได้ปักหลักปักใจอยู่ที่คุณในเวลาเนี้ยเพื่อน เหมือนเขาปักใจอยู่กับอีกคนนึง มันมีพลังงานอีกคนนึงที่แบบอยู่ใกล้ๆเขา แล้วเขาก็ ดึงพลังงานตัวเองมาโฟกัสกับคนคนนี้ อาจจะเป็นหัวหน้างาน หรือว่าเพื่อนร่วมงานใหม่ หรือว่าเป็นคนที่เข้ามาจีบเขา เข้าหาเขา นะคะ มันก็เลยไม่ได้มี passion มากเกี่ยวกับตัวคุณ แต่คุณก็เป็นเหมือน วงล้อหนึ่งที่ถูกเหวี่ยงเข้ามาในชีวิตของเขา ที่ได้มาพบมาเจอกัน ได้รู้จักกัน เขามองคุณเป็นเหมือนแบบ ก็คนรู้จัก มันยังไม่ได้ลงรายละเอียดว่าจะต้องรู้สึก เขาไม่ได้รู้สึก เขาไม่ได้มี passion ถึงความรู้สึก กับคุณ แต่เหมือนเขาแบบมาโฟกัสตัวเองแล้วโฟกัสคนที่อยู่ข้างกายเขา หรือคนที่แบบมี connection หรือว่าพบเจอกันอยู่แล้วบ่อยๆ ในเวลานี้ที่เขาโฟกัสอยู่ นะคะ เพื่อนๆคนกองที่2นะ ประมาณนี้แล้วกัน มันเหมือนคุณกับเขาเพิ่งเจอกันอะเพิ่งร่วมงานกัน เพิ่งกลับมาเจอกัน หรือว่าเพิ่งได้พูดคุยกัน โชคชะตาเพิ่งดึงดูดให้คุณและเขาได้มาเจอกันเองอะมันก็เลยยังไม่ได้มี energy ของการแบบจะสานความสัมพันธ์หรือจะเริ่มต้นอะไรในเวลานี้ ลองไป รอคลิปถัดไปแล้วกันนะคะ รอคลิปถัดไปแล้วกัน ให้ได้มีพลังงานที่คุณกับเขาอ่ะได้พบเจอกันมากกว่านี้ก่อน ได้พูดคุยกันบ้าง ได้รู้จักได้เรียนรู้กันบ้างนะคะ เขารู้สึกว่ากองที่2อ่ะเป็นเหมือนคุณมาถามถึงคนใหม่ๆที่คุณรู้จักและคุณไปชอบเขา ประมาณนี้นะ แต่คุณน่าจะมีคู่แข่งนะคะ คุณน่าจะมีคู่แข่งทางหัวใจแน่นอนล่ะ ถ้าคุณชอบคนคนนี้ เพราะว่าเขาดูเป็นคนแบบมีออร่า เขามีเสน่ห์มากๆ แล้วก็ตอนนี้คนเข้าหาเขาเยอะนะคะ ดูจะสวยจะหล่อเลือกได้เลยแหละคนคนนี้นะ อ่ะ ไปต่อกับเพื่อนๆคนกองสุดท้ายนะคะ คนกองที่10นะ กองที่10 10ไม้นะคะ สาธุสาธุสาธุ พลังงานของคุณตอนนี้ทำงานหนักมาก ทำงานหนักมากๆนะคะ งานเยอะงานหนัก เหนื่อยไหมเพื่อน คนกองที่3สู้ๆนะคะ ภาระที่คุณแบกรับตอนนี้มันถาโถมมาก ทั้ง เกี่ยวกับ หน้าที่การงาน หรือเกี่ยวกับสถานการณ์ หรือว่าการประคับประคองความสัมพันธ์ หรือว่าคุณอะเป็นคนที่แบบลงทุนลงแรงในความสัมพันธ์ มากๆกับเขาคนนั้นที่คุณมาถามถึงนะคะ คุณตั้งใจกับคนนี้มาก คุณแบบทุ่มสุดตัวคนคนนี้มาก คุณปักหลักปักใจคนคนนี้มาก นะคะ แล้วก็ยังเป็นพลังงานที่แบบว่า งานก็ถาโถม ไหนแต่ภาระก็ถาโถมเช่นเดียวกันนะคะ สู้ๆค่ะ สู้ๆนะเพื่อนๆ คนกองที่3นะคะ ถ้าพลังงานมันตรงก็ไปกันต่อนะ อ่ะ เขาคิดรู้สึกยังไงกับคุณคะ สาธุ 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 เขาคิดรู้สึกยังไงกับคุณ คนกองที่3 Temperance Queen ถือเหรียญ The High Priestess 2เหรียญ 4ไม้นะคะ คนที่คุณมาถามถึงนึกถึงบางคน มีครอบครัวอยู่แล้ว มีแฟนอยู่แล้ว มีคนของเขาอยู่แล้ว หรือเขาแต่งงานไปแล้วด้วยซ้ำ บางคนนะคะ บางคู่บางกรณีนะ พลังงานของคุณเนี่ย คุณเอาเขาออกจากหัวไม่ได้ คุณเอาเขาออกจากหัวไม่ได้ แล้วคุณก็คิดว่าเขาเป็น twin flame ของคุณด้วย คุณน่าจะปักหลักปักใจเชื่อว่าคนคนนี้ เป็น twin flame ของคุณ แล้วคุณก็เอาเขาออกจากความรู้สึก ไม่ได้ คนที่มีแฟนแล้วหรือว่ามีครอบครัวแล้วอาจจะเป็นฝั่งคุณก็ได้นะคะ หรือเป็นฝั่งเขาก็ได้ แต่มีคนใดคนหนึ่งที่ไม่โสด ไม่ฝั่งคุณก็เขาที่ไม่โสด แต่หลักๆเลยคุณเอาเขาออกจากความรู้สึกไม่ได้ คุณกับเขาอาจจะเป็น twin flame กัน มันก็เลยมี energy ของการที่แบบว่า อ๋อเอากันและกันออกจากหัวไม่ได้ ทำไมต้องคิดถึงคนคนนี้ ทำไมต้องฝันถึงคนคนนี้ ทำไมต้องเห็นตัวเลขซ้ำๆนะคะ เป็น energy ประมาณนี้นะ อ่ะเขาคิดแล้วรู้สึกยังไงกับคุณทีนี้ เขาก็รู้สึกว่าเขาก็เอาคุณออกจากหัวไม่ได้เหมือนกัน เขาก็คิดถึงคุณนะ เขารู้สึกว่าเขาคิดถึงคุณ แต่เขาไม่แสดงออก เขาไม่แสดงออก เขาเก็บซ่อนมันไว้ เขาพยายามประคองความสัมพันธ์กับคุณ เขาพยายามประคองความรู้สึกของเขาไม่ให้มันมากจนเกินไป เพราะมันเหมือนมี อาจจะมีความไม่ถูกต้องอยู่ในความสัมพันธ์ หรือว่าเพื่อนคุณไม่ชอบ ครอบครัวคุณไม่ชอบ หรือว่ามันไปกันต่อไม่ได้ในเวลานี้ มันก็เลยต้องแบบ ยังแสดงออกมาไม่ได้ว่ามีใจว่าชอบต้องการ ไม่พูด ไม่แสดงออก ไม่ take action นะคะ เหมือนแบบก็ปล่อยให้เรื่องราวมันเป็นไปนะ คนคนนี้เป็นคนที่อดทนเก่งนะคะ เขาเป็นคนที่มีความอดทนในตัวเองสูงมาก เป็นคนที่เก็บซ่อนความรู้สึกหรืออะไรก็ สูงเช่นเดียวกัน พอๆกันกับคุณนี่แหละ คุณก็น่าจะเป็นคนที่เก็บความรู้สึกเก็บซ่อนตัวเองเก่งเหมือนกันนะคะ เป็นคนที่มีความอดทนทั้งคู่เลยอะอดทนในความสัมพันธ์ อดทนที่จะรอคอยที่จะได้เจอกัน อดทนที่จะได้ถึงวันนั้น อดทนที่จะได้ปลูกต้นรักไปด้วยกัน นะ เขาอะมองว่าคุณอะ คงมีใครของคนของคุณอยู่แล้วแหละ คุณอาจจะมีคนของคุณอยู่แล้วในเวลานี้ เขาแอบชอบคุณอะมันเป็นพลังงานดูเหมือนแบบแอบชอบ ก็รู้สึกดี รู้สึกชอบ รู้สึกใช่ และอาจจะจินตนาการถึงคุณ คิดถึงคุณ คุณของอะไร คุณสองคนเหมือนมีพลังงานที่ เชื่อมถึงกันได้ค่ะ ที่แบบว่ามันสามารถแบบเซนส์ถึงกันได้ ถ้าคุณเหงาคนคนนี้เขาก็จะเหงา ถ้าคุณมีความสุขคนคนนี้เขาก็อาจจะมีความสุข ถ้าพลังงานของคุณมีความสุข พลังงานของคุณมันดีอ่ะ ก็จะส่งไปถึงคนคนนี้เช่นเดียวกัน ด้วยความที่มันเป็นแบบ twin flame อะเนาะ twin flame มันก็จะเป็นพลังงานของคนที่ จิตวิญญาณที่เชื่อมถึงกัน สองกายแบบว่าจิตเดียวกันอะไรแบบนี้ค่ะ ความรู้สึกมันก็เลยแบบจะสื่อถึงกัน บางทีสภาวะอารมณ์ของคุณที่คุณแปรปรวนหรือคุณเปลี่ยนไปอ่ะ มันอาจจะเกิดขึ้นจากอีกคนนึง ที่มากระทบในจิตวิญญาณของคุณในความรู้สึกของคุณ บางทีคุณก็แบบเฮ้ยยังไม่ได้เจอเหตุการณ์เศร้าหรือว่าสะเทือนใจหรือว่าอะไรเลย แต่ทำไมรู้สึกเศร้าจัง รู้สึกเป็นกังวลจัง หรือรู้สึกไม่ดีจังเลยนะคะ อาจจะเป็นพลังงานของเขาที่ส่งมากระทบกับพลังงานในตัวของคุณนะคะ มันก็เลยมีสภาวะที่แบบว่าบางทีคุณอาจจะกลายเป็นคนที่แบบ สองอารมณ์สองบุคลิกไป เพราะมันมีพลังงานอีกคนนึงที่มากระทบจิตของคุณนั่นเองค่ะ เขารู้สึกว่าเขา ชอบคุณนะ มีใจให้คุณ รักคุณ แล้วเขาก็มองว่าคุณกับเขาเนี่ยมันมีบางอย่างที่เชื่อมถึงกัน ถ้าเขาดูคลิปหรือว่าดูดวงหรือว่า รู้เกี่ยวกับ twin flame อะไรแบบเนี้ยเขาก็คงอาจจะคิดว่าคุณกับเขาเป็น twin flame กัน แต่ถ้าเขาไม่ได้ดูเขาก็คงรู้สึกแปลกๆว่าทำไมต้องคิดถึงคุณทำไมต้องมารู้สึกกับคุณทำไมต้องเอาคุณออกจากหัวไม่ได้นะคะ เพราะมันเป็นพลังงานของ twin flame ที่มันเกิดขึ้น เพื่อนๆก็ลองไปศึกษาหาข้อมูลแล้วกันนะคะว่า twin flame คืออะไรนะแม่มดอาจจะไม่ได้อธิบายให้เข้าใจหรือว่าละเอียดนะคะ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับคนกองที่3นะแม่มดต้องไปแล้วแม่มดต้องลาแล้วนะคะบ๊ายบาย